มาแล้วค่ะ คลิปนี้แม่มุ้ยขออนุญาตตอบคำถามแม่ดีมนะคะ เดี๋ยวแม่มุ้ยแต่งตัวให้เฮียชาแป๊บหนึ่งนะ แต่งตัวให้เฮียชาแป๊บหนึ่ง สดๆเลยนะแม่สดๆเลยนะคะ ชานั่งสิลูก ชานั่งก่อนเร็วๆ ชานั่งก่อนตอบคำถาม ตอบคำถามพี่ดีมก่อนเร็วๆ ตอบคำถามพี่ดีมก่อนนะคะ ชานั่งตอบคำถามพี่ดีมก่อนนะครับ นั่งลงลูก เชื่อแม่มาก เชื่อฟังแม่มาก <laughs> เชื่อฟังแม่มาก นั่งลงเร็วๆ อ่ะใส่ผ้าพันคอให้เฮียหล่อๆก่อน ใส่ผ้าพันคอให้เฮียหล่อๆก่อน หล่อมาก หล่อที่สุดในซอย เพราะว่าในซอยมีตัวเดียว <laughs> ในซอยมีตัวเดียวนะคะอ่ะหล่อยังอ่ะหล่อยังหล่อยังอ่ะนั่งลงเร็ว นั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็วๆนั่งลง นั่งลงครับ ตอบคำถามพี่ดีมก่อนครับ นั่งลงตอบคำถามพี่ดีมก่อน เร็วๆนั่งลงตอบคำถามพี่ดีมก่อนเร็วๆดื้อ ถ้าได้ออกมาแล้วดื้อเสมอนะคะเฮียชานะ อ่า นั่งลงแล้ว คอยแม่นะ อ่า คอยแม่นะคะ คลิปนี้แม่มุ้ยขออนุญาตตอบคำถามแม่ดีมนะคะ แม่ดีม อ่า เม้นมายาวมาก เม้นมายาวมากนะคะ รักไปตลอดค่ะ เข้าใจในความเป็นเฮียชาค่ะ อ่า แล้วถ้าเกิดถ้าวันหนึ่งเจอกันเฮียชาจะเห่าหรือขู่ดีมก็จะรักไม่เปลี่ยนแปลง เพราะรักที่เฮียเป็นเฮียไปเพราะรักที่เฮียเป็นแบบนี้ รักคือรัก ขอแค่ให้น้องแข็งแรงอยู่กับ เอฟ ซี ไปนานๆ แม่มุ้ยอ่านแล้วมุ้ยมุ้ยจะร้องไห้ค่ะ จริงๆนะคะ คืออ่านแล้วแบบจะร้องไห้ ไม่ใช่อะไรนะ คือตื้นตันนะแม่นะ คือตื้นตัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเฮียเป็นสุนัขที่ดุ แล้วเวลา เอฟ ซี มาแม่มุ้ยจะเกรงใจมากนะคะ จะเกรงใจมากแล้วก็จะบอกตลอดว่าเฮียชาเห่านะ เฮียชาดุนะ เพราะว่าข้างในอ่ะเป็นพื้นที่ของเฮีย แต่แม่แม่ เอฟ ซี น่ารักทุกท่าน เข้าใจที่เฮียเป็นเฮียนะคะ เข้าใจเฮียชาที่เฮียชาเป็นเฮียชาคือโดนเห่า แต่ก็ยิ้มมีรอยยิ้มให้ตลอด แต่ว่าอีกอีก อีกระดับหนึ่งเลยคือแม่มุ้ยก็จะพาเฮียออกมานั่งหน้าร้าน ให้แม่แม่ถ่ายรูปถ่ายคลิปกัน เฮียก็จะไม่เห่ากันนะ เฮียหล่อนะคะ เห็นไหม เขาจะเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็แม่มุ้ยก็ อ่านคอมเมนต์พี่ดีมแล้วแม่มุ้ยตื้นตันมากๆ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ตื้นตันมากๆ คือรักที่เฮียเป็นเฮีย ไม่ว่าเฮียจะขู่หรือเฮียจะเห่า รักพี่ดีมไหมลูก รักพี่ดีมก่อนเร็ว รักก่อน รักพี่ดีมก่อนเร็วๆรัก รักพี่ดีมก่อนเร็วๆ รักพี่ดีมออกมาแล้วจะพูดยากนะแม่นะ เพราะว่ามองไปทางบ้านหนูแดงไงครับ รักพี่ดีมก่อนเร็วๆ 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 แม่ก็แม่ก็กระตุ้นนะคะ ให้รักพี่ดีม รักพี่ดีมก่อน รักพี่ดีมก่อน โอเค พี่ดีมแม่มุ้ยกราบขอบพระคุณนะคะ ที่เอ็นดูเฮียแล้วก็รักเฮียอย่างใจอย่างแบบ ไม่ว่าเฮียเป็นเป็นยังไงก็รักนะคะ ถ้าวันหนึ่งได้เจอกัน ถ้าวันหนึ่งได้เจอกัน แม่มุ้ยสัญญาแม่มุ้ยจะ เอาที่ข้อปากข้อปากเฮียไม่ให้เอาพี่ดีม ขอบคุณนะคะ อ่านแล้วแบบปลื้มตื้นตันแล้วก็น้ำตาจะไหลจริงๆแม่มุ้ยตื้นตันนะคะรักที่เฮียเป็นเฮียนะแล้วก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่แวะมาหาเฮียแล้วไม่ว่าเฮียจะเห่าหรือยังไงแม่ๆไม่ถือโทษโกรธเฮียเลยนะคะก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสแม่มุ้ยกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ เอ็นดูเฮียนะแม่มุ้ยก็แต่งให้เฮียให้ดูสดๆนะคะให้ดูสดๆเลยว่าเฮียเป็นแบบนี้กับแม่มุ้ยนะแต่กับท่านอื่นก็คงจะเห่านิดนึงเพราะว่าเป็นพื้นที่ของเฮียคอย ให้คอยก่อนลูกคอยก่อน เจออะไรอะลูกเขาเจออะไรกัดเท้าไม่รู้นะคอย โอเค คอยลูกคอยโอ้โห หนูแดงอยู่ไหนคอยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วๆมองแต่หนูแดงนะคะถ้าออกมาหน้าร้านเฮียจะเป็นแบบนี้นะน่ะอะไรตก ถ้าออกมาหน้าร้านจะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะยังไงแม่มุ้ยก็กราบขอบพระคุณนะคะแม่แม่ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะ เฮียชามาสวัสดีค่ะ <laughs> ไม่สนใจอะไรเลยเฮียฉันสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วๆสวัสดีครับก่อนเห็นไหมดื้อมะสมกับชื่อหมาดื้อไหมแม่แม่ยังไงก็ขอบพระคุณนะคะอืมดื้อดื้อมันเคี้ยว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 แม่มุ้ยมันเคี้ยวนะคะแม่แม่ท่านไหนมันเคี้ยวบ้างมันเคี้ยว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 อืม ขอบคุณนะคะน้องดีม